ครับน้องเบ
สวัสดีค่
ล
อ่าสวัสดีครับ
ครับ
ะ
น้องเบล
อ่ะ
น้องเบลพารวย
ครับมาเว่าเรื่องเล่าว
ใช่
วันที่ผ่านมาน้องเบลให้โชค
น้องแมวให้โชคเนาะ
แม่นจ้ะ
พี่น้อง FC ก็ติดตามกันหลาย
เออ
งวดที่แล้วให้ว่าให้แตกสามตัวนะบ่ครับ
แม่นจ้ะแมว
อืม
แมวที่บ้าน
แมวมันมาจากไหนครับ แมวเลี้ยงไว้หรือว่าแมว
บ่แม่นแมวน่ะ เป็นแมวที่หลงมาจากไสบ่รู้จ้า
อืม
ตอนนั้นเบลก็บ่ได้อยู่บ้านดอก
ครับ
เบลไปอยู่หม้องอื่นเพิ่งกลับมาก็มาเห็นแมวแล้ว แต่ว่าพ่อกับแม่ พ่อกับแม่เฮฮา
อืม
พ่อเฮฮาแม่ละมานี่
ครับ
อืม
แมวมาอยู่บ้านว่าซั่นเราส่งส่งเงินเฟซไปหาว่าแมวมาอยู่บ้านจากแมวผู้ใดหลงมาว่าซั่น
อืม
สีขาวนวล
ครับ
งามงามน่าสิมีเจ้าของ เพราะว่าเป็นแมวรู้สึกว่า คือมันสะอาดสะอ้านนั่นล่ะแต่ว่าหลงมาแต่ไสบ่รู้บัดนี้ก็เลยเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อย่างดีพาไปเฮ็ดหมันพาไปฉีดยา
อืม
ฉีดยาอิหยังก็บ่เอิ้นยา
ฉีดวัคซีน
พิษสุ
เออ
ยา
บ้านัก
ฉีดฉีดวัค
ว่านพิษสุนัข
แมว
แม่นแม่น
บ้า
กินยาคุม
ฉีดยาคุมแล้วก็ฉีดยาพิษสุนัขบ้า
เออ
อืม ได้ได้บ่ถึงสองอาทิตย์ก่อนเลขออก บานี้
ครับ
แมวตัวนั้น มันก็ไปวนอยู่รถมอเตอร์ไซค์
รถซาเล้ง
ซาเล้งที่บ้าน
อืม
รถซาเล้งที่บ้านคันนั้นมันก็วนวนวนเดี๋ยวบ่เห็น แต่ว่าแม่รับมานี่น่ะล่ะ เราเรียนอ้าวแมวมันเป็นหยังมันคือไปวนแต่รถคันนี้แท้ว่าซั่น
ก็เลยสังหรณ์ใจ
สังหรณ์ใจ เราก็เลยไปท้าย เราไปทาย แต่ว่าบ่ได้ลง YouTube เด้
เราโพสต์
งวดงวดที่ผ่านมาเราบ่ได้ลง YouTube ว่าสิว่าเอ้าบ่เห็น
แต่ว่าเราโพสต์ลงอ่าเฟซบุ๊กส่วนตัว
บ่เห็น อืม แม่น FC ก็สิว่าอุ้ยจักอยู่ไสบูบ่เห็น ออกแล้วจังมาว่าก็สิว่าอีกเพราะว่าเห็นมีคอมเมนต์อยู่
อืม
แต่ว่าแม่ละมณีเราไปลงใน Facebook รับมณี Channel Facebook รับมณี Channel เราไปลงเป็นภาพนิ่งอ่ะ เป็นถ่ายเป็นภาพนิ่งบ่ได้เป็นคลิป
ค่ะ
ไปถ่ายตอนมันไปเกาะป้ายทะเบียนแล้วก็มันไปดมไปอิหยังอยู่แถวป้ายล่ะ ป้ายทะเบียนรถซาเล้งหกห้าสามหกห้าสาม
แตกสามโตว
โอ้สามตัวเลยตัวนั้น
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้ไปเฮ็ดหกที่นั่ง
หกห้าสามก่อนเลขออกประมาณสองมือนี่ละแม่นบ่ประจำบ่ได้นะประมาณนี้ละก่อนเลขออกประมาณสองมือ
ลูกก็ไปกินกล้วย
กินปลาแห้ง
แม่ก็ลงโพสต์ไปปกติ
ห่วงโลก
ที่จริงนะเราก็ลืมไปแล้วผู้ที่เราเห็นน่ะ เราบ่ซื้อดอกแม่นะเราบ่ได้ซื้อเราเสียใจว่าซั่นเราเหลือใจแห้งว่าซั่นเหลือใจแห้งว่าเจ้าของบ่ได้ซื้อ แต่ว่าเบลเนี่ยมานึกขึ้นได้มือเลขออก ตอนเกือบเที่ยงแล้วล่ะ ก็เลยซื้อไว้ก่อนหน้าว่าซั่นเลขแมว
ครับ
ก็เลยถือสามตัวตรงๆค่ะ
ครับ
อืม
เดี๋ยวหมุนหกประตูก็เลยถือสามตัวตรง
ครับ
เพราะว่ามันเลขแค่สามตัวนึงเนาะ
อืมเพิ่นเพิ่นเป็นแมวหลงมาเนาะ
แมน แมนค่ะ
เพิ่นคือสิมาให้โชคเนาะ
แมวหลงแต่ว่าน่าจะมีเจ้าของค่ะ เพราะว่างามแฮง
แมวงาม
แม่น
บัดนี้คือได้ยินข่าวว่าน้องเบลว่าซื้อเอาเด้อซื้อเอาเด้อคือเห็นบอก มันมันให้แล้วบอก
แม่นจ้ะ
อืม
แม่นแม่น
เป็นจั่งใดมันเป็นจั่งใดคือว่ามันให้แล้ว
คือเก่าค่ะ ลักษณะเก่าเลยไปดม ไปดมรถคันหนึ่ง ไปเบลกับมื้อเช้ายามมื้อเช้ากับเจ๊ตังกับแม่ลำนี่ย้อมผมให้กัน
ค่ะ
พากันย้อมกุ๊กกุ๊กกกว่าเบลว่านั่งอยู่เปตาเช้าดิค่ะ ตาเช้าเลยหนาบ่คันล่างดอกเพิ่นก็นั่งย้อมผมกันเพิ่นก็นั่งเฮ้ยเฮ้ยแมวมันไปวนรถคันนั้นแมวมันไปวนรถคันนั้นเดี๋ยวก็ว่าจั่งซี้ก็ว่าถ่ายแม่ถ่ายแม่เพิ่นก็พากันฮ้องมาถ่ายแม่ถ่ายแม่เบลก็พอดีเลยท่านนั้นได้ถือกล้องไว้ถ้าสั่นก็บ่ทันแมวก็ไป ไปปีนเลยค่ะ ไปอยู่เกาะเกาะทะเบียนรถเลย
ครับ
เกาะเลย
ไปเจาะ
อืม
ไต
เกาะกระจังหนารถเนาะ
ไตน้ำนั่นแหละ ไตหนารถไต
ค่ะ
แบบ โอ้ยืนอยู่ดีงามค่ะ
เพราะว่าก็ลงคลิปไปแล้ว
ลงไปแล้ว เดี๋ยวว่าลงแต่ว่าเจตังลงเรียบร้อย
เจ๊ตังลงแล้วเด้อพี่น้อง
เนี่ยแล้วมันนี่ลงไปพี่มนตการลงไป
การลงเป็นช็อตให้
อืม
ลงทางเพจทางเฟซบุ๊กคือเก่า
แม่น
พอจำได้บ่ครับ ทะเบียนรถคันนั้นเป็นทะเบียนหยังครับ
ทะเบียนรถคันนั้นบ่
ที่แมวเกาะดีๆนะครับ
ทะเบียนหยังล่ะคือจำบ่ได้
มีมามีบ่มีรถมี
สะสามศูนย์แปด
เพราะว่า
มีบ่
ห้า
บ่แม่นรถเบลเด้อจ้ะ
ครับ
เป็นรถของ
เจ๊ตัง
เจ๊ตังมาจอด
อืม
ปกติมันจะมันถ้ามันมักคันใดมันจะไปขึ้นคันนั้นล่ะมันมักคันนี้เด้อ
มันจะไปกองไปไปขูดทะเบียนรถมาครับ
แม่นไปอยู่จั่งซี้
มันจะไปวน
หรือว่าเพิ่นสิมา
ไปวนไปเกาะอยู่ทะเบียน
อยู่ทะเบียนเนาะ
มันบ่ไปที่ข้างหลัง
อืม
มันไปที่ท้องรถมันเป็นหยังต้องไปยืนอยู่ตรงป้ายทะเบียนเอา
แปลกบ่ติ
แม่นบ่มันไปยืนอยู่ป้ายทะเบียนเท่ากับเฮ้ยงวดนี้ทำไง พันคูณพันไปเลยงวดนี้
ฮะ
โอ้ย
ว่าจะได้ก็เบล
พันคูณพัน
งวดนี่
ทะเบียนทะเบียน
แมน
แสดงว่ามั่นใจ
ตัวอะไรครับทะเบียนเขาจำได้บ่
มั่นใจไผบ่ซื้อเบลสิซื้อเอง
ทะเบียนรถ
ครับ
งวดที่แล้วนี่ถือสามโตเนาะ
แมน
เดี๋ยวมีทุนแล้วเด้
แมนไผบ่ซื้อซื้อเอง
อืม
ห้าหกสามงวดนี้พันคนพัน
เพิ่นมีสื่อบ่แมว
น้องกล้วยหอมค่ะ
โอ้น้องกล้วยหอมเดี๋ยวต้องเขียนก่อน
โอ้ น้องแมวกล้วยหอม
อ่ะ
แมวให้โชค
น้องแมวกล้วยหอม
แมวให้โชคน้องกล้วยหอม
น้องกล้วยหอมเขียนเขียนชื่อเพิ่นก่อน
ไปเขียนตัวเลข ไปเขียนตัวเลขไปเขียนตัวเลข
น้องกล้วยหอมนะคะงวดนี้
อัน
ดมป้าย
ไปทะเบียนรถ
ไทยเอาอีหยัง
ทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
สีดำ อ่ะเดี๋ยวให้แอดมินเขียนตัวเลขให้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูรถเนาะ
พอดีเลยรถเจตังก็มาเดี๋ยวพาไปเบิ่งป้ายทะเบียนกัน
บ่ รถโชครถหมาน
รถเจ๊ตังบ่ได้แล้วนะ
กำลัง
ด้วยเนาะ
เพราะว่า
กำลังยอมผมอยู่เนาะพี่น้อง
ทาง YouTube บ่คันได้เห็น เห็นแต่ทาง Facebook เป็นบ่บ่เป็นหยัง YouTube ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวจะว่าไม่เห็นลง YouTube บ้างเลย
แดกแซ่บเป็นตังว่าแซ่บวะ
เนี่ย เดี๋ยวงวดนี้เราจะสืบความกันจ้ะ
ยังว่าตังว่าแซ่บ
เข้าไปเบิ่งเจตังก็ได้เด้อพี่น้องลงก่อนหมู่
เอ้า เจตังลงแล้วอ่าโอเค
เพราะว่าหลังจากที่น้องเบลถ่ายรูปเอ่อแล้วก็มันก็ไปวนอีกเด้
แม่นบ่
มันไปอยู่ทางใต้แล้วก็ไปดมข้างหน้า
ยามมื้อแลงยามมื้อแลงมันไปอีก
แล้วก็ปีน
รถหลายๆคัน
ปีนขึ้นหลังรถเนาะ
ยามมื้อแลงแม่ ค่ะ
หลังจากรถหลายๆคันมันบ่มักมันก็มักคันนี้
ค่ะวันนี้ขึ้นไปนั่งอยู่ทั้งเทิงบ่ได้บาดนี้
อันไหนก็ทะเบียนรถอันไหน
บ่
แม่นสิบ่ถึกสามตัวอีกคือเก่าบ่ค่ะ
ก็
ทะเบียนรถตัวไหนนะ
สิบ่อยู่เทิงๆสามตัว
ทะเบียนรถนี่หยังก่อน
สามศูนย์แปดห้า
สามศูนย์
สามศูนย์แปดห้า
แปดห้าเอา
ค่ะ
พี่น้องก็ไปตัดกัน
ถ้าตัดล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียน
อืม
สามศูนย์แปดห้าสี่ตัวบ่
ให้ตัด สามศูนย์แปดห้า
แมน
ทะเบียนสามศูนย์แปดห้า
การสิเอาท้ายกับศูนย์แปดห้า
อืม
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 แม่นศูนย์แปด
แม่นเอาแต่ตัวท้าย
ศูนย์ห้าสาม
อืม
สามแปดห้า นี่เราซื้อสามสามคู่
สามศูนย์
เดี๋ยวให้น้องเบลว่าน้องเบลชอบตัวไหนนะคะ
สามศูนย์ห้า
ให้น้องเบลจับ
คันข้างหน้าจะเป็นสามศูนย์ห้าข้างหลังมันจะเป็น
ให้
บาทนี่
ศูนย์โอ้สามศูนย์สามศูนย์แปดห้า
สามศูนย์แปดห้า สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
ศูนย์แปดห้าเลข
แล้วก็ศูนย์
เองเนาะ
ท้าย
แปดห้า
แมน
น้องเบล น้องเบลว่าว่าสามตัวเป็นตัวใด
ให้ให้น้องเบลสามให้น้องเบลจับก็ได้ เอาขึ้นมา
เดี๋ยว
อันนี้มันสี่ตัว
เขียน อ๋อ
ก็เดี๋ยวน้องเบลเพิ่นสิไปเขียนนะ
อ๋ออ๋อให้
โอเค
มีแนวห้องบ่โอ้เขียน
เขียนให้เอา
มาห้องใส่กันนี่น้องเบลเพิ่นสิตัด
ห้องนี้ก็ได้ ถ้าเบลถ้าเบลตัดใช่ไหมเห็นพุงไว้ก่อนเดี๋ยวเห็นพุงสามศูนย์แปดห้าถ้าเบลซื้อใช่ไหม
ค่ะ
ศูนย์แปดห้าสามแปดห้าแล้วก็สามศูนย์ห้าอันนี้ถ้าเบลซื้อเบลซื้อแค่นี้พอ
อืม
หกกลับ
ส่วนสองตัวไปตัดเอาเนาะเดี๋ยวเอาแตาสามมันบ่
แมนเดี๋ยวจะสาม
สองตัว
มากับมาดิบัด
สองตัวน้องเบลมักตัวใดวงให้แน่สองตัวนี่
มากับมาดม
เขียนให้
เอาแค่สองตัวหางเดียวกัน
อ่า อ่าสองตัวนี้เป็นตัวไหนหางเดียว
ที่เหลือให้ FC เพิ่นจับเอา
เดี๋ยวมักตัวนี้เด้อ
อ๋ออ่ะมัก
อืม
เดี๋ยวมาชุดนี้
ตัวนี้
ห้านะครับ
แมน
ให้พี่น้องลุ้นเอา
แต่ว่าเบลก็ซื้อทุกตัวละค่ะ แต่ว่าเบลมักตัวนี้ที่สุด
อืม
สองตัวว่าตัดให้เพิ่น
เพิ่นให้กลับเอาอยู่ในสามแปดหาว่าจันบอก
สองตัวตีบ่ค่อยมักเล่นสองตัว
เนี่ย
โอ้มักรวยสามตัวรวยตัวนี้
มักด้วย ถ้าสองตัวก็ต้องแปดห้ากับสามศูนย์สิ
สาวกล้วยเอ้ยไปไหม
ค่ะ
ตัดจะหน้า
สาวกล้วยเอ้ย
จะอย่าไปยืนไกลไทย
กับท้ายพอ นอกนั้น FC ชอบแบบไหน
จอเอาก็มง
อ่ะ
ก็ไปเลือกเอาเดี๋ยวถ้า
เลยดิ
อ่ะนี่
เบลตัดให้หมดก็จะเต็มหน้ากระดาษนะคะ
แมนอ่ะตรง
ค่ะ
ไปแม่
เพราะว่ามันเลขหลายตัวมาครึ่งวัดก่อนเนาะ
นอนลง
อืมหมดก่อนมันสามตัวเองง่ายนี่มันสี่ตัว
นอนลงนะ นอนลง
เขาบ่ได้เว้ย
จะเป็นงวดที่สองบอกครับงวดเนี่ย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นมาอยู่ใหม่
แมนเพิ่นเพิ่งมาอยู่ได้บ่ถึงสอง
ครับ
เดือน
อาทิตย์แล้วเลขก่อนเลขออกนะก็ให้โชคเลย
ครับ ครับ ครับ
ทั้งไหทั้งไทยทั้งลาวแม่นบ่ค่ะน้องเบล
แม่นจ้าแม่นแม่น
ให้ทั้งเลขไทยแล้วก็เลขเพื่อนบ้านนะคะท่านผู้ชม
คือว่าน้องกล้วยหอมครับ
พี่น้องตัดเลนเอาเด้อพี่น้อง
น้องกล้วยหอมนะครับ จะมาให้งวดที่สองนะครับ
แมวให้โชค
เพราะว่า
ได้เบิ่งป้ายทะเบียนบ่
อ่ะง่วงไปสักนิดนึง
แล้วกล้วยเอ้ยก็ยากกิน
อ่ะไปทางพุ่นเนี่ย กล้องทางนี้ได้แล้ว ไปทางพุ่น
ไปดูป้ายทะเบียน
อ่ะไปดูป้ายทะเบียน
ก็ยากจริงๆนะ
อ่ะโอเคเนาะ
แป๊บนึงไป
น้องเบลเป็น
รถ
อ่ะโอเค
ตัดให้
รถตัวนี้เพิ่นก็
มาใส่รถคันไหน
ทะเบียน
ขับมาน้ำ
น้องเบล
ทะเบียนรถ
อยู่เดี๋ยวพาพี่น้องเพิ่งทะเบียนรถเนาะ
มานำอยู่พี่น้อง
อ่ะไปดูทะเบียนรถนะครับคันนี้
ดูป้ายทะเบียนรถ
เกาะข้างหน้าแล้วเกาะข้างหลังเนี่ย
นะครับนี่นี่คันนี้เนาะ
ทะเบียนรถจริง
เพิ่นไปจอดอยู่ บ้านน้องเบลนะครับ
บ่เขาเขียนให้
เพิ่น
เปิดอะไร
ป้าย
จอดอยู่บ้านน้องเบลเพิ่นมาเพิ่นสิมาเกาะอยู่ข้างหน้านี่อ่ะปกติรถก็ไปจอดข้างหลังหลายคันเนาะมื้อนั้นเนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ไปขึ้นนะครับเพิ่มาเกาะอยู่รถคันนี้นะครับ
ข้างหน้าข้างหน้า
มาจอดข้างหน้าตรงนี้นะคะ
เด้อพี่น้องทะเบียนนะครับ
แล้วก็แมวนะคะก็มาขึ้นตรงนี้ค่ะพี่น้องถ้าผู้ใด
ทะเบียน สามศูนย์แปดห้านะครับสามศูนย์แปดห้า
เพิ่นตายอยู่หม้องใดตอนที่น้องเบลเห็น
เปิดรถวะ
เออน้องเบลเพิ่นว่าเพิ่นที่
นี่เลยค่ะ ตายตายยางนะมันนี่ยางยางยางวนอยู่นี่ยางวนอยู่นี่เลย
อืม อืม
บ่ขึ้นที่หมองนี่บ่ไปข้างใต้น้ำยางวนอยู่นี่
อืม
แล้วก็สิจ้องเบิ่งหมอง
ใกล้ๆทะเบียนนี่บ่ครับ
มองทะเบียนรถ
แมนค่ะ แมนยืนแบบ ยืนยืนแบบสง่าเลยอ่ะ
อืม
ยืนสง่าเออ
งาม
ยืนเฝ้าตัวเลข
แมนอยู่
ตรงนี้เลย
เลย
อือฮึแต่ว่าเรามีรูปอยู่เนาะเดี๋ยวใส่ FC เบิ่ง
เนียนได้ทายไว้อยู่
อืมมีมีมีรูปเด็ดไทยไปอยู่เนาะ
แต่ว่ามันกับบ่คลิปยาวเนาะเพราะว่ามันกับบ่ได้ยืนโดนให้เราเป็นสิบนาทีปานนั้น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะ
เอ่อรถรถคันนี้นั่นตอนนั้นที่ฝันอันเกี่ยวกับรถคันนี้มันก็ออกไปเด้ตอนนั้น
แกะรูปให้เบิ่งตอนตอนเพิ่นยืนเกาะรถคันนี้เนาะ
ที่ออกไอ้
แปดห้า
แปดหาเนาะ
ตรงๆไม่ได้กลับ
แมนแล้วก็ก็ได้ฝันอยู่จักหน้อยว่ามีคนขึ้นรถพร้อมนะนะ
อืม
เมื่อแน่มันอาจจะแบบมีโชคอีกนะคะหัวดนี้เนาะ
ครับ
ก็ขอให้ FC มีโชคเด้อพี่น้องนะคะเป็นรถของแอดมิน
เนาะ ลองเอาไปวิเคราะห์ดีนะเบิ่งเนาะ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณน้องเบลมากๆครับขอบคุณครับสวัสดี
เจ๊ตังเองนะคะขอบคุณน้องเบลนะคะที่
งวดที่สองนะครับ
ครับโชคดีครับ
เอ่อแบ่งปันแนวทาง
ค่ะ
เป็นงวด
ขอบคุณ
นะคะเป็น
ที่สอง
ครับขอบคุณ
ตัวเลข
นะครับ
ครับ
ของ
น้องกล้วยหอมคงจะมาให้โชคนะครับ
น้องแมวนะคะ สามศูนย์แปดห้านะคะท่านผู้ชมสามศูนย์แปดห้าขอให้ FC เฮงๆ รวยๆ นะคะ ย้ำเป็นเพียงแนวทางนะคะสวัสดีค่ะ
และเที่ยงตับ
แต่งหญิงงามๆเนี่ยเด้อ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม